ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Goddess of Victory NIKKE กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาพูดถึงการแชร์เลเวลหรือระบบลิงก์ตัวช่วยสำหรับคนที่อยากจะดันเลเวลของนิเกะให้มากกว่าระดับณปัจจุบัน ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นิเกะพื้นฐานที่เรายังไม่ได้ limit break เลเวลจะอยู่ที่ แปดสิบ แต่ถ้าเราอยากอัพเลเวลให้เกินเลเวล แปดสิบ นะครับ มันจะมีวิธีอยู่ นั่นก็คืออุปกรณ์ sync หรือระบบ sync นั่นเองนะครับ และผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเลือกอัพตัวละครด้วย ว่าเราควรที่ต้องอัพตัวละครไหนก่อน เพื่อให้มีประสิทธิภาพ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok X Next Generation GODDESS of Victory NIKKE Ragnarok Tactics ทู Tower of Fantasy Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่เพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ในส่วนของระบบ sync หรืออุปกรณ์ sync เนี่ยจะอยู่ที่ด่านหน้า เราต้องกดเข้ามาที่ด่านหน้าก่อนนะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกในส่วนของเมนูอุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ sync เนี่ยณตอนแรกอาจจะมีอยู่แค่ ห้า ช่อง เราต้องไปทำการปลดล็อกเอานะครับ เพื่อให้สามารถเพิ่มช่องเพิ่มเติมได้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีงบหน่อยนะครับ ก็อาจจะใช้เพชร ห้าร้อย เพชรต่อการปลด หนึ่ง ช่องก็ได้เหมือนกัน แต่สำหรับใครที่อยากจะปลดช่องแบบไม่เสียเพชร ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่สถาบันกลยุทธ์นะครับ แล้วก็ไปทำการเรียนนะเขาก็จะมีคลาสเรียน H จะทำการปลดล็อกช่อง เราต้องหาอุปกรณ์มาก่อน เป็นเทพีแห่งชัยชนะ อันนี้จะได้ตอนบท เก้า นะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยถ้าเอาแบบตอนแรกนะครับผม เราต้องอยู่ที่คลาสเรียน F ก็คือเราต้องก่อสร้างโบสถ์ก่อนสำหรับจุดเก็บปันการก่อสร้างก็สามารถดูได้ตาม YouTube เลยนะครับ ก็มีโบสถ์นี่ แล้วก็มีเทพีนะครับ เนี่ยเราจะได้มาอย่างละ ห้า ช่อง แล้วก็จะมีอีกในอนาคต แต่ตอนนี้เราปลดล็อกเท่านี้ก่อน กลับมาที่อุปกรณ์ sync นะครับ ในกรณีที่เราจะ sync เลเวลให้กับตัวละครอื่นๆ ของเราสาวนิเกตเนี่ย เราต้องเลือกเอาตัวละครก่อนว่าตัวละครไหนเราสามารถปลด limit break ไปได้ ในกรณีที่เราดวงดี เราเปิดได้นิเกะซ้ำของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ จะเรียกว่าดวงดีดีไหม ดวงไม่เป็นใจ อ่ะอย่างตอนนี้นะครับผมเปิดได้แอดมี่ซ้ำ ส่วนตัวก็จะให้อัพเลเวลเป็นตัวหลักไปก่อน การที่เราเลือกอัพตัวละคร เอส เอส อาร์ ก่อนเนี่ยก็จะทำให้เราจะได้เลเวลมากกว่าชาวบ้านเขาก่อนที่อุปกรณ์ sync จะทำงาน เพราะว่ากว่าที่เราจะหาวัตถุดิบนะครับมาทำการอัปเกรดเลเวลของทุกตัวเนี่ยอาจต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับมากน้อยแล้วแต่ช่วงเลเวลที่ต้องการนะ อย่างตอนนี้นะครับถ้าอยากจะอัพไป หนึ่งร้อยเอ็ด เราก็ต้องมีพวกผงแก่นแท้ ซึ่งตอนนี้เอาจริงๆผมก็ยังขาดอีก สองพัน นะครับ แล้วก็เครดิตอาจจะไม่เพียงพอในการที่เราจะอัปเกรดเลเวลของทุกตัวนะครับ ก็ทำให้ตัวละครที่เราเอาไว้ sync เลเวลจะไม่เท่ากับตัวละครที่เราอัพเป็นตัวหลักในการใช้งาน แต่แล้วก็โดยพื้นฐานนะครับ อันนี้เป็นในกรณีที่เราเปิดได้ เอส เอส อาร์ สาม หนึ่ง ตัว คือถ้าเป็นช่วงเลเวลยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ให้เลือกอัพตัวละคร เอส เอส อาร์ ไปก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละคร เอส เอส อาร์ จะค่อนข้างมีโอกาสได้เอาไปใช้งานมากกว่าตัวละคร เอส อาร์ แต่ถ้าเราอัพถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วไม่สามารถหาตัวละครปลด limit break ได้ต่อ อันเนี้ยเราต้องกลับมาอัพตัวละคร เอส อาร์ นะครับ เพราะว่าตัวละคร เอส อาร์ แค่เราได้ของแจกตอนแรกเนี่ยเราก็สามารถปลด limit break ได้สองแล้วนะ ซึ่งการปลด limit break ได้สอง ก็จะทำให้ขอบเขตเลเวลสูงสุดของตัวละคร เอส อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คิดว่าพื้นฐานส่วนใหญ่เพื่อนๆน่าจะเกลือกันอยู่แล้ว ในกรณีที่เราอัพเลเวลของเรานิเกะ เอส อาร์ เป็นตัวหลักอย่างเดียว ห้า ตัว ก็จะทำให้ขอบเขตเลเวลสูงสุดของเราตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่เราไปซิงอุปกรณ์ก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าเราอัพเต็มเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็คือในกรณีที่เราอยากจะดันตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับให้เกินเลเวลมากกว่า แปดสิบ เลเวลก็จะเท่ากันหมด ส่วนค่า status เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ตัวละครนั้น ยิ่งถ้าเราทำการปลด limit ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ได้ status ที่เราได้เนี่ยก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับผม ก็ฉะนั้นในช่วงเกินเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป ให้เราอัพเหล่าตัวละคร เอส อาร์ นะครับให้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ยาวได้เลย แต่ให้อัพเลเวลเท่าๆกันนะ ไม่จำเป็นต้องอัพรีบนำไปก่อนก็ได้นะครับ หมายถึงอัพนำทีสี่ห้าเวลอะไรประมาณนั้น อัพไปพร้อมๆกันทีละเวลทีละเวลทีละเวล ยกเว้นในกรณีที่เรามีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่สามารถปลด limit break ได้สองครั้งอันนั้นนะคนที่จะต้องอัพไปก่อนนะครับ เพราะอย่างที่เกริ่นพื้นฐานแล้วตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยมีโอกาสได้ใช้ในการต่อสู้ด่านสูงอยู่ ก็โดยเฉพาะสกาเลตนี่แหละ พอดีผมเปิดได้สกาเลตซ้ำมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา limit break ไป ปึ๊บ ปลด limit break แล้วหนึ่งดาวนะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ฮะพลังขึ้นมาเกือบสองร้อยนะครับปลดแล้วผมก็จะเอาสกาเลตออกนะครับ ผมก็จะอัพสกาเลตเป็นตัวหลัก แล้วผมก็ทำการรีเลเวลของน้องนิเกะ เอส อาร์ ไปสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เอ็น หนึ่งศูนย์สอง เรื่องเราดราม่าเหลือเกินนะครับ นี่ฮะกด reset level ตรงนี้นะครับผม เลเวลน้องก็จะกลับไปเลเวลหนึ่ง การ reset level แบบนี้เราจะใช้สิบเพชรถือว่าเสียน้อยนะ อืม แต่กว่าที่เราจะอัพถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่าก็น่าจะพักใหญ่อยู่ดีนะครับ <laughs> ไม่ง่ายเลยนะ บอกเลยว่ายากจัดๆนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการอัปเกรดเลเวล ตัวหลักของเรา ซึ่งการอัปเกรดเลเวลอย่างเงี้ย เราจะอัพตัวไหนไปก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเอาตัวละครนั้นขึ้นไปสู่ตัวหลักของอุปกรณ์ sync นะอัพไปเลยนะ อัพไปเลย นี่ครับผมเห็นไหมถ้าอัปเกรดเลเวลร้อยหนึ่งไปก่อน โดยที่พลังก็จะกระโดดมากกว่าเดิม จากก่อนหน้านี้ ห้าพันเก้าร้อย ตอนนี้ หกพันหนึ่งร้อย คือตอนนี้ผมอัพได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง สองตัวนะครับ ตัวที่สามของไม่พอนะฮะ เงินหมดก็นี่แหละครับที่ผมจะสื่อ เพราะว่าถ้าเราเติมน้อยงบน้อยเนี่ยมันต้องค่อยๆอัพใช่ไหมเลยจะเป็นเรื่องเลือกอัพตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวละครที่ปลด limit break ไปก่อนให้เลเวลสูงๆเข้าไว้นะครับ เอาพลังนั่นเอง ส่วนถ้าเราจะอัพเกินเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นงานหยาบเพราะเราต้องหาตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ปลด limit break สามดาว ให้ขอบเขตเลเวลอยู่ที่ สองร้อย แต่กว่าที่เราจะอัพไปถึงเลเวลหนึ่งร้อย ร้อยหกสิบ ได้ผมว่าก็น่าจะพักใหญ่แล้วนะ อาจจะประมาณเดือนกว่า สอง เดือน ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ บอกเลยว่ามันไม่แน่ไม่นอนเนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของระบบ sync นะครับ ก็มาแนะนำระบบพื้นฐาน และก็การเลือกอัพตัวละคร หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะเห็นหลายๆคนนะครับยังอัพตัวละครหลักเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ไปก่อนทำให้ขอบเขตเลเวลยังอยู่ที่เลเวล แปดสิบ อยู่ ทั้งๆที่สามารถอัพเลเวลเกินร้อยได้แล้วนะครับ <laughs> อย่าลืมไปพึ่งระบบ sync กันนะ มีประโยชน์มากนะครับสำหรับระบบนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ เกิน